หวัดดี นี่นายไปอ้าวหายเลยไปนู่นแล้ว <laughs> กระเด็นไปนู่นแล้วทุกคนเมื่อกี้นี้ร่วงไปตรงนี้เลยนะเนื่องจากมือตบแรงไปหน่อยอยู่ดีก็ไปตบผู้สาวนะผู้สาวกระเด็นเลยเหมือนในผมเหลืองเนี่ยจะคอยตบเพื่อนที่กำลังจะกระโดดขึ้นมาสังเกตอยู่นี่แล้วตอนนี้เขาก็กระโดดไปตรงนี้แล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วยังไงยังไงอ้าวสู้กันสู้กันโลดอ้าวเอาไม่ใช่เฮ้ยยังไงนายผมเหลืองนายผมเหลืองอ้าวไม่ตีเฮ้ยเดี๋ยว ตอนแรกนึกว่านายผมเหลืองจะตีแต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยรอดูก่อนดีกว่านะเพราะว่าตอนนี้กำลังมีสองสาวกระโดดมามาดูกันว่าจะเป็นยังไง ก็ไม่ตีนี่ว่าอ๋ออ้าวก็ตีอยู่นะแล้วตอนนี้นายผมเหลืองก็ใช้มือตบจะมาตบเราซะแล้วโทษทีนะเพื่อน มันแรงมากไปไหนแล้วก็ไม่รู้ไปแล้วจริงๆน่าจะตกลงไปข้างล่างแล้วคือมันแรงจนแทบไม่เห็นนะว่าตบไปไหนก็สรุปแล้วมือตบสายรุ้งก็ค่อนข้างที่จะแรงแรงเลยแหละคือเป็นมือ